สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โมค่ะ
น้องเมย์ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวไดโนเสาร์ภูเวียงนะคะ
เสาภูเวียงนะคะ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราพาไปดู
มา
ไดโนเสาร์ต่างๆกันเลยนะคะ
เข้าชมกันเลยค่ะ ไปเลย นี่เอา นี่นะคะคือไดโนเสาร์พันธุ์ใส่งวงนะคะ เออไม่ใช่นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ แต่แขนมันหักนะคะ แขนมันหัก
ห้ามห้อยโหนนะคะ แต่ว่าแต่หมวกมันอยู่ข้างบนน่ะ
เอาเอาหมวกให้ <laughs>
นี่คือไดโนเสาร์พันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปไปไหม
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพามาดูอย่างอื่น
ตามมาเลย
ไปทางนี้ไหมทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้นะคะทางนี้
อืม
โอ้ยนี่นะคะก็เหมือนแบบตรงนั้นนะคะ แต่ว่า มันดุกว่านะคะ ถ้าเราเจอตัวจริงเราห้ามเข้าไปใกล้เลยนะคะ เพราะว่า มันมันจะขู่เอานะคะ
มัน มันจะกัดเอามันจะกินเนื้อ
ค่ะมันกัดมันกัดอยู่นะคะ แต่เขาไม่ทำฟันให้
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้เป็นไดโนเสาร์กินกินพืชนะลูกคอยาวๆนะ ใช่ไหม
กินเนื้อมันมีฟัน
อ่าไดโนเสาร์
คือไดโนเสาร์คอยาวนะคะก็นี่นะคะภูเวียงโกซอรัส
กินพืช
อันนี้คือ
ไดโนเสาร์โกซอรัสนะคะ
ไดโนเสาร์โกซอรัสนะคะ ไดโนเสาร์ แล้วเราไปดูต่อไปเลยค่ะ
ชิน
นี่คือไดโนเสาร์พันธุ์ดุนะคะ
นี่นะคะ
ดุมากทุกคนอย่าไปใกล้นะคะชีวิตจริงอะ
มัน
อืม
แต่ว่าทุกคนอยู่ดูในหนังอะ ทุกคนดูในหนังแบบ
มันจะน่ากลัวนะคะมันจะหวาดเสียว
ตัวจริงแบบ ตัวตัวจริงเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่า
ไปไปต่อ อย่าอย่าไป
ตัวจริงเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ห้ามแต่ห้ามไปใกล้นะคะ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันเลยนะคะ
ทุกคนอาจจะดูแตกต่างนะคะ มันกำลังโกรธกันนะคะหนูหนูดู
อืม
หนูดูว่าตัวนี้เป็นผู้หญิง ตัวนี้เป็นผู้ชายนะคะ
ตัวผู้ตัวเมียลูก
ตัวผู้ตัวเมีย ถ้าใครรู้กดติด
อ่ะอันนี้พันธุ์อะไรคะ
กินกินลีไมมัส
อันนี้
อันนี้ดุมากค่ะดุมากที่เราถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
นี่นะคะก็คือ มันเป็นเพื่อนของหนูเองนะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ถ้าหนูคือ
มันไม่ใช่ม้า
เอาไปไปใหม่
ใช่ค่ะ ต่อไป
เดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ นี่นะคะคือแถวไดโนเสาร์พันธุ์ดุนะคะ พันธุ์ดุ พันธุ์ดุมากค่ะ
พันธุ์หมดเลยค่ะ
เอาไปทางนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้กันเลย
นะคะ แดงโอ๊ยหางตก
พ่อ พ่อ พ่อหายนะคะ หายไปไหนก็ไม่รู้
ไปตรงนู้นมันเป็น
พ่อจะถ่ายแล้วนะ
จะถ่ายพ่อแล้วนะ